วันนี้ Puno Nick จะมารีวิวรถไฟฟ้า
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Renault Megan นะครับ คันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า 100% ครับ ไม่ใช่น้ำมันเลยครับ
เข้าไปรีวิวข้างในอันรุ่นนี้จะไม่มี auto start stop ต้องใช้มือกดปุ่มเท่านั้นอ่ะ ปุ่มอยู่ตรงนี้ครับนนสตาร์ทเลย ดูหน้าตากุญแจหน่อยว่าเสียงมันจะปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กหน่อยนะ
มันแบบคีย์การ์ด
รถไฟฟ้าของ Renault นะ มันก็จะคล้ายๆรถไฟฟ้าของนิสสันหน่อย บริษัทเดียวกัน
กระจกมองหลังก็จะเป็นดิจิตอล
ก็ นี้เผื่อเวลา
ไม่เห็นผู้โดยสารข้างหลังครับ
ขนของเต็มหลังก็จะได้ดูได้ จอก็จะมี navigation ที่งงนิดนึง
มัน
คนนั่งข้างจะช่วยดูลำบาก
ต้อง
มันจะต้องดูจาก
เพราะมันจะซูมเอาท์ตลอด
คนขับ
ได้แต่คนขับเห็น
โอเค วิธีเข้าเกียร์ครับ เหมือนโฟกนะให้เหมือนเหมือนพวก BM แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับ อยู่ตรงซ้ายไฟแดง แล้วก็ auto start
ออโต้โฮก็อยู่ข้างๆ
auto hold ก็มี wireless charging ครับ สาธิตไหมครับ ลองใส่ดู โอ้แต่ถ้าใส่ Pro Max น่าจะติดนะ อันนี้15 Pro เกือบเต็มแล้วนะ ไม่ชาร์จแล้ว แล้วมีอะไรอีกครับข้างหน้า
มันก็จะมีโลโก้ขึ้นอันนี้
ไม่มีซันรูฟนะตัวนี้นะ
อุณหภูมิเวลา ไม่มีครับ
เหมือนจะเป็นตัวโล โอเคปุ่มทุกอย่างก็จะคล้ายๆโฟก เสียงก็คล้าย
ล็อกรถก็อยู่นี่ แอร์ก็ปรับตัวนี้จอ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถและข้างหน้า ส่วนด้านหลังนี่นั่งอึดอัดนิดนึงนะ ด้านหลังนี่เล็กหน่อย เหมือนประมาณถ้าเทียบกับนิสสันคิก <coughs> จริงๆ คันนี้มันต้องเทียบประมาณ BYD นะครับก็จะมีเป็น Type C 2 อันนะ มีช่องแอร์เดิมให้มาขอบ 20 นะคุณโอเปิดประตูท้ายให้ดูหน่อย เหมือนนิสสันคิกเลย เหมือนเลียนแบบกันมาเลยอะเหมือนเอาแพลตฟอร์มนิสสันคิกมาไว้ในรถ Renault แล้วทำเป็นมาดูท้ายไม่ฝาท้ายไม่ไฟฟ้าด้วย อันนี้ตัว low คือที่เก็บของน้อยมากจริงๆอะ
ตัวนี้ก็จะปิด
เก็บที่บังของ ก็จะมีเงี่ยงนี้ขยิบออกมาเวลาเรากุญแจอยู่ใกล้ เวลาเราเดินไกลมันก็จะไม่มี
เปิดมาจอมันก็จะติดครับ
เสียงเหมือน BM เลย เปิดฝาโปรงหน้าดู อันนี้เป็น trim stitching
สีเหลือง
รถไฟฟ้าจีนนะ มันจะมี lash อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คงน่าจะเป็นรุ่นที่มันเป็นเครื่อง แล้วก็เอามาแปะมอเตอร์กับไอ้นี่ตรงนี้ เป็นไม้ค้ำอยู่เหรอ ไม่มีโช้ค
มีขึ้นมาครับ
โอเค ไม่ต้องละ ปิดเลย ไม่มีอะไรละ โอเค รีวิว Renault
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ